จากนี้ไปเข้าเขตอำเภอทุ่งหัวช้างละอ๋อทางคดเคี้ยวยาวสามกิโลเมตร ผมมาถึงตรงหัวจ้างแล้วเนอะเข้าเขตบ่ได้นะห้วยแม่ตีนเป็ด เห็นเปิ้นกำลังพ่นไอ้อย่างสักอย่างเนี่ยนี่ มันคือไอ้อย่าง เดี๋ยวต้องไปพลอยกำ <laughs> ต้องถามก่อน อันนี้มันเป็นหัวอย่างอะครับไหม
มาโลครับ มันครับ
ฮะ
มัน
มัน มันอะลู
ครับ
อ๋อ
มันรู้
กำลังเก็บสดๆเลยกะ
ครับ
อันนี้เป็นกำลังเก็บเลยเนาะ
ครับกำลังเกครับ
อ๋อ อันนี้ฮับไปส่งหรือฮับไปขาย
ไม่รู้ครับผมเจ้าของโลกนะ
เจ้าของเจ้าของสวนกะ
ครับ
คนไหน
เอ่อเจ้าของโลกคนนะครับ ที่น้องเปครับ
อ๋อสีเสื้อสีฟ้าเนี่ยครับสวัสดีครับไอ้ป๋าสวัสดีครับ
ครับ
ต้องไปสัมภาษณ์หน่อยเนาะ
ครับครับ
เป็นมันอารูมันเก็บกัน
ครับ
อันนี้มาพอกลายมานี่เป็นมันอะลูสวัสดีครับกำลังเก็บมันอะลูกันกะโอ้จดไอติมลำขนาดเนาะปอเล่งให้จะเล่งให้กะ <laughs> เดี๋ยวไปถามปอเล่งก่อน
ผมไม่ใช่ผู้เลี้ยงผมลูกน้องผมผู้เลี้ยง
ไหนปอเลี้ยงไหน
ที่มัน มีน้อยอันนี้ผมมาลากมาได้ผมเป็นลูกน้องเขาเขาแจ้งเขา
อ๋อแล้วไปเลี้ยงคนไหน
ผู้เลี้ยงเทไปถามทางนายด้วย
คนไหนคนไหน
เออครับผู้เลี้ยงเจ้าของสวนไปอยู่ไหนบ้างครับอันนี้ผม
วันนี้มาจากไหนเจ้า
มาจาก songpan พาเที่ยวครับ
ผมเป็นคนรถมาได้ครับครับ
ไอ้อย่างมาเจ้า
songpan พาเที่ยว
คุณเจ้า
อ๋อ แล้วนี่เป็นกำลังเก็บกันเลยกันนี่
ที่ที่คนกลางเสื้อดำนั่นน่ะเจ้า
ครับครับครับผู้เลี้ยงโซดาครับอันนี้ผมเป็นคนรถ
อ๋อเสื้อดำมือนางกลางให้กะ
ครับ
เปิ้นเก็บแล้วก็เปิ้นก็เก็บวันนี้เลย
เก็บวันนี้เจ้าส่งมาเอาไปขายวันนี้เลย
เก็บวันนี้ส่งวันนี้
ขายวันนี้เลย กิโลตะไดมูเนาะ
ลองลงไปถามดู
เดี๋ยวลองไปเตียวพอมึงก่อนเสื้อดำนะกะไป <laughs> ไปสัมภาษณ์นี่ก่อน อ๋อเปิ้นเก็บกัน เดี๋ยวต้องพอวิธีเปิ้นเก็บกันเปิ้นเก็บกันจะไดบ่เคยหันสักเตื้อเปิ้นฮ้องว่ามันอะลูสวัสดีครับสวัสดีครับโหเปิ้นกำลังเก็บ
มาจากไหนครับเก็บมัน
มาจากเจียงใหม่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นมันอะลูเนาะ
มันฝรั่งมันอะรัวเดียวกันนะ
มันฝรั่ง
ครับ
ละกี่ไร่ตึงหมดเนี่ยครับ
ที่คูดนี่มันสามร้อยสามร้อย
สามไร่แล้ววิธีเก็บเปิ้นเก็บจะได้อะ
เอ๊ะกะเอารถขูดเลยกะ
เอารถอันนั้นอันนั้นขุดกะ
เออนั่นลืมขูดแล้วหมดละ รถกระปูนขุด
รถรถกระปุ้นคุด
ครับ
แล้วรถกันนี่เอาไว้
ลืม
ลืม
ลืมก่อนมันมาเสี่ยงไงกะแตงลืมไป
อ๋อ
ก่อนที่ไหนมันมาเสี่ยงอะ
มันจะต้องมีมันอยู่ตั้งปื้นอยู่นี่เนาะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าตีเปิ้นยังมาคุด ยังมาคุดเตือมีก่อ
มีฮั่นกะ
แล้วเปิ้นจะคุดกันตอนไหนนี่
ขุดกันไปเรื่อยๆอะถึงวันถึงวันเลยกะ
ฮะแล้ววันนี้จะเสี่ยงก่อครับ
เอามาเสี่ยง
วันนี้บ่เสี่ยงเนาะ
ได้แต่เจ้าวันหนึ่งเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งอะ
กำลังกำลังเริ่มวัน
อ๋อ
กำลังเริ่มวันนี้
นี้ก็ได้
อันนี้กำลังเริ่มมานี่
ครับ
แล้วเปิ้นเอาไปขายส่งกิโลต่อใดตัวเนี่ย
11 บาท
สิบเอ็ดบาท
บริษัทประกันนะ
ถือว่าแพงหรือถูก
ถูกกะ
ถูกเนาะ
ครับ
ตอนนี้นะ
อืมถูก เพราะว่าเจียเอาเอาเปิ้นแปลงนอกซาวซาวหกถ้าเจียนอกนี่สามสิบห้าแล้วก็ซื้อของเขาแค่สิบกว่าบาทเองอะ
อ๋อ ครับอืมแล้วมันอะลูนี่ใช้เวลาปลูกมันก่อน
มันเก้าสิบวันอะ
เก้าสิบวันได้ผลเลย
ครับสามเดือนได้ผล
มันจะปลูกตั้งแต่เดือนอย่างนี้
เนี่ยพฤศจิกาพฤศจิกาต้องเริ่มหนึ่งพฤศจิกา
พฤศจิ อ๋อ
เออมาแต่อันนี้มันครบจะครบสามเดือนแล้วมีนาครบสามเดือน
ครบสามเดือน มันเป็นราคาประกันตัวเนาะ
ครับราคาประกัน
เพราะว่าจิ
บริษัทเลนะกะ
อ๋อเล
อืมครับของเล
เปิ้นเอาไปแป่งเลเนาะ
ครับ
ที่พี่น้องเจ้าบ้านแถวตรงหัวจ้างนี่มันก็ปลูกกันนักกันนะเนาะ
ตึงอำเภอเลยอะ
อำเภอเลย
เออตึงอำเภอทุ่งช้างเนี่ยอันดับหนึ่งอะ
อันดับหนึ่ง
แต่อำเภอบ้านโฮ่งอำเภอลี้อย่างมีน้อยๆบ่มี
ครับ ตรงหัวจ้างนี่อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
แล้วนี่เปิดมีการคาดกะครับ
ครับคัดเกตอะไรดี
เดี๋ยวเนี่ยผมพอไปดู
นี่ของ
ลองแนะนำผมหน่อย สมมติว่าถ้าเป็นน้อยๆเยี่ยยี่ใดอะ
เปิ้นบอกว่าเปิ้นมาซื้ออะ
นี่นะ
ครับ
น้อยๆอีนะเปิ่นมาซื้อ
เออนั่นซื้อ
ซื้ออยู่
ซื้อเขาถ้าบ่รอดห่วงห่วงมันสี่เซนกึ่งอะ
ห่วงมันห่วงมันสี่เซนคือ
ถ้าถ้าน้อยเลยสี่เซนกึ่งอะบ่ซื้อหรอก
อ๋อ นั่นนะห่วงอันไหนมีนี่
ฮะน่ะน่ะน่ะโห
อ๋อ ลองไปดูไหนดู
เอานะเอานะ
เอา
อ๋อ
อืมถ้าถ้ารอด ถ้ารอดก็บ่ได้ละ
อ๋ออันนี้ห่วงเนาะ
ครับ
อ๋อ ลองลองลองคาดให้ผมพอเหรอ
ถ้ารอดเหรออ๋อรอดเหรอ
ถ้าหลอดแต่นี่เปิ่นบ่ไป อ๋อ อันนี้หลอดนี่ไปบ่เอาละ
เออเปิ้นเปิ้นเหมา
เอาลองหน่วยที่มันกลับตัวนี้เหรอ อันนี้ได้
เออได้
อ๋อ ถ้าหลอดใหญ่กว่านี้ก็ได้ จะใหญ่ขนาดไหนก็กิโลสิบเอ็ดบาทได้หมด
ได้ ได้หมด
นี่นี่ก็ได้ละ
อันนั้นมันเป็นแมงมาได้เนาะ
แม่นี่เอาละ
บ่ได้เสีย
อืม
โหวะโหวะที่รถรับใจนะก็มาละ
ก็มาเอา อ๋อ
เสียง
แล้วเวลาเอารถขูดเนี่ยมันก็มีหอยตัวกะ
มีจ้ะ
มีทะเลาะก็อย่างตัวครับ
มีตัวเนาะ โอ
ถ้าถ้าใจใจรีบนี่บ่เสีย
้ รีบคืออย่างไหน
รีบรถติดรถไถอะ
อีก็เอา
อืมไม่ได้มันพูดว่าจะขุดรีบนี่
อ๋อ
เจ้าเหนียวนี่
ครับ
เพิ่นซื้อรีบมาใหม่เพื่อจะขุด
รีบมันคืออย่างไรฮะผมไม่เคยเห็นนะ
ติดเขารถไถเนี่ย
ตีกับรถไถมันเป็นรีบพี่น้องยกขึ้น
เอ่อแต่เพิ่นสุมาจะมีสายพานไหล บ่ได้ลืมอะรอบเดียว
อ๋อ
จบ
มันดึงขึ้นมาคนเดียวแล้วก็
ขึ้นหมดบุญมัน
แล้วมันคาดในตัวให้หมดเลย
บ่ได้คาดโคนมาคาดทำกรรม
ฮอบคาดหนึ่งกำ
คนเก็บทำกรรม
เห็นแต่ว่าเราบ่ได้ลืมเรียบได้อันนี้
เขาบ่ได้ลืมอย่างอ่านมาได้
อ๋อ นี่เลขสองเตอร์เนาะ
ครับ
อันนี้ อันนี้เปิ่นกำลังลืมเหมือนกัน
ครับลืม
ลืมอันนี้ก็ลืมเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวผมไปพอลืมก่อน
ครับ
อันนี้เขียวอีปผมจะเอานะ
ไป เขียวนี่ก็เปิ่นเมาอะเพราะอย่างลืมมาเอาอะครับ
มันทอดบ่ค่อยดีว่ะ
กะทอดบ่ค่อยดี อ๋อ ทอดบะดีเนาะถ้าเขียวเขียวๆอันไหน
เจ้า
ในไหนเขียวเขียวๆพอเหรอ
อันนั้น
เขียวเขียวๆนั่นบ่เอา
นี่ นี่อีนั่นเปิ้นบริษัทไปบ่เอาแล้วนี่
แล้วยังไงเอาไปยังไงอะ
เขาก็เอาขว้างเลยอะ
ขว้างอะกินได้ก็
กินได้ แต่แต่เปิ้นบ่เอาเขาก็
กินได้ เปิ้นบ่เอาก็แล้วแล้วบ่เอาแล้วแม่เขายังไงเอา
ก็ถ้าถ้ามีคนมาซื้อเขาก็ขายถ้ามีคนมาซื้อก็ขว้างไปได้อะ
อ๋อกะขว้างมาได้เนาะ
มันได้สักบาท
ได้สักบาท
ได้สักบาท
แล้วมีคนมาซื้อก่อ
บางครั้งก็มีบางครั้งก็บ่มีบางครั้งมีก็กิโลบาท
อ๋อ อ๋อกิโลบาทได้แต่
เจ้า
อ๋อไอ้ถูกแตะถูกวาดอะ
เนาะถูกแต่ถูกว่าเนาะ
มันนี่มันกินน้ำก็นี่แม่
ปะโทกินแต่แต้ว
กินแต่แต่ต้องใส่น้ำเนาะ
เจ้า
อืม
พักน้ำได้ประมาณสักอะไรสักเดินกึ่งเดินนี่กะโคตรเลยอะเจ้า
เกิงเดิน อ๋อต้องพักน้ำไหมนะ
เจ้าก่อน
ทีนี้ถ้าบะมีโฮงโฮงตีเอาคัดหมอก มันนี่บ่ได้ขายเนาะ
ไม่ได้ขาย
<laughs> ต้องมีโฮง
เจ้าถ้ามันลอดโหงนี่นะพอลอดโหงนี่แล้วนะสมมติอีเนาะ
ครับ เออ ครับ
ลอดลงไปโป๊กมันบ่เอาละ
อืม เอาละไอ้น่ะเออ
ถ้าลอดลงไปอีเอา
นี่อีได้ <laughs> มันจะกลับยังเอาอยู่
เจ้าถ้าอีนะโป๊ก
ครับ เออนี่มาเอาแล้วเนาะ
มาเอาละ อันนี้
เออบ่ได้ไปแอวเวงอะกันนี่
นี่อี นี่อีมันได้หันเวอันนี้หันเวงอยู่เนาะ
เออ ได้หันเวงอยู่เนาะ
อันที่ตะกี้นั่นมันได้หันแล้วเนาะ
มันได้หันนี่นะ
นี่ก็หันอยู่เจ้า
อันนี้ได้หันอยู่
นี่มันได้หันละ
อันนี้บ่ได้หันละ <laughs> บ่ได้ไปแอวเวงละ
ได้เอาเวงก็เปิ้น
เออ เดี๋ยวผมจะไปพอพุ่นก่อน
เจ้าเจ้า
ขอบคุณครับเอาละอันนี้เพิ่นใจรถไถละประเดียว รถไถที่จะเอามัน มันวิธีการสวัสดีครับอืมเก็บจ้อยบ่ <laughs> ว่าอันนี้คือวิธีการหยัง อันนี้คือซ่อมมันกะ
ก็มัน
ซ่อมมัน
เก็บมันนะกะ
อ๋อเก็บมันเนี่ยเนาะ ต้องใจรถไถอย่างเดียวเดียวอะ
แต่รถไถ
ใจแหงคนไปได้แล้วเนาะ
นั่นแหละ
แล้วสมัยก่อนใจอะหยัง
ก็ให้คนบกอ่ะเขาบกอ่ะ
บกขอบกอะมันจ้าเนาะ
บก จ้า
ยังอี้ไว้ว่า
นี่โวยกว่า
อืมแล้วปอมีหน้าที่เก็บ
เขาบก นาทีเก็บ
มีหน้าเก็บใส่ถุง
เก็บไปถู
อันนี้พอเก็บใส่ถุงละ
อันนี้อันนี้ลืมแล้ว
อันนี้ลืมเนาะ ถ้ารอบแรกมัน
รอบแรกมันก็หนักเขาก็เขาค่อยก็
ครับ แต่นี่เป็นลืม
ผมลืม
อ๋อละ
แล้วแล้วถ้าถ้าเมื่อสมัยก่อนนั้นเปิ้นใจอัน
สมัยก่อนใจหยัง
ใจใจของบกนี่ใจของบกนี่มันมันก็อย่ามันเหลือนี่หนักก็คือว่าไปซับใส่ของอย่างนี้กะซับใส่ของมัน
อ๋อมันไปซับ ถ้าอี้ไถจะแบบไถนี่สบาย
สบาย
แล้วนี่มันก็เหมือนกับไถแบบอย่างนี่
มันจะเข้าไถนาเนี่ยกะ
อ๋อ เหมือนไถนาแน่เนอน
เออแต่แต่ใบไถมันก็แปลงทำอย่างหนึ่ง
อ๋อ ไปแหมอย่างหนึ่ง
อืมเหมือนใบไถนา
ครับ
เออถ้าแปลงก็
อันนี้ลืม
ลืม
ถ้ารอบแรกนี่ก็ใจไถอันเนี้ยเนาะ
แต่ไถนี่
แต่ว่ามันมันก็เก็บได้นักแต่ว่ารอบที่สองนี่ต้องลืมเหมือนหน่อย
ลืมหน่อย มันจะมีบุ่มอย่างนี้ก็มีมีอีกอะ
มีบุ่มอันนี้ปอต้องเก็บอีเนาะ
อืม เออต้องต้องเก็บ
อ๋อปอต้องเก็บอีเนาะอ่าปอเก็บเลยครับทำมากี่ปีแล้วปอ
ต้องเก็บ โอ้หลายปีครับ
อันนี้เป็นของปอเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อสุมาเด้อสุมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวขอพ่อกันขอพ่อกันไถ ขอพ่อกันไถ อ๋อ อันนี้เป็นไถแบบ แบบจริงๆเมื่อก่อนเมื่อก่อนไถเข้าแต่ว่าเปิ่นเอาโล่งเนาะเนี่ยเปิ่นเอาโล่งเนี่ยเนาะอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับอืม
ถ้าเป็นไทยนาเนี่ยทำอย่างหนึ่ง
ครับถ้าเป็นไทยน้ำยางน้องนะอืม แต่มันใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน โอ้สบายเลยเนาะหันละหันวิธีการลืม
ครับอันนี้ลืม
แล้วเวลาถ้าเปิ้นจะเอาตอนรอบแรกเนี่ยเปิ้นจะอันนี้ก็ตอนเนี้ย
รอบ
ตอนนี้เปิ้นจะเก็บรอบแรกกันก็
เล็บเก็บรอบแรกแรกก่อนครับรอบแรกต้องเก็บก่อนครับเพราะเปิดหน้าแล้วนะ
เปิดหน้านี่นะ
เปิดเปิดหน้านี่ก็ก็จะเขาเพื่อเขาเผลออืมคุณหน่วยไว้ไหนหรอ
อ๋อ พวกใครเห็นเนาะตอนที่เก็บรอบแรกอะ
เจ้ามาดูนั่นแหละเขาเก็บนะเขาอยู่ในอันน่ะ
เหลืออันน่ะนะ
เดี๋ยวมันมีแล้วแน่เขาเก็บ
ว่ามีแล้วเนาะ อันนี้เป็นลืมสองละ
ลืมสอง
ครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ม่วนก็ครับ
ม่วนเจ้า
ม่วน
<laughs> อ๋อเหลือตีก็นี่
แต่ตะอี้ละ
อันนี้มันบ่ดีแล้ว
อันนี้บดีแล้วเนาะ
บดี
เอาไปยี่ไรกันนะครับบดีนะ
ถ้าบดีก็
แต่อี้เราก็เอาไปทอดเป็นมัน มันอันน่ะ มันหยังก่อ เลน่ะ
มันเลยกินคนเดียวเลยเธอเนาะ
เจ้า
คนเดียว
ไอ้นี่ถ้าไปเอาไปเฉือนเฉือนให้มันเป็นแผ่นเละแล้วทอดได้เลยมันก็
ก็ทอดได้เลย
ทอดได้เลย ถ้าโรงงานเปิ่นก็จะเอาไปทำแบบอย่างหนึ่ง
คนโรงงานมันก็จะไปโรงงานด้วยก็ต้องมาเอาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เบาเลยเนาะ
จะเอาเลย
อ๋อ
มันเป็นของเสียแล้วเนี่ย
ครับเป็นของของบดีเลยเนาะ
เจ้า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 
ผมกล้ามาหันว่าอ๋อเลเปิ่นทำมันใจอีลูกล้ามาหันวัตถุดิบของเล ของบริษัทเลเนาะ โอ้โหวันนี้ลมดีเฮ้ย
เนาะ
ลมดี ลมดีลมปึ้งเลย เอ้ยผมมานี่ลมมาเลย ขอบคุณครับแม่ ครับ
แต่เจ้ามามาตอนที่เปิดหน้านี่ก็
แน่นเนาะเสียดายขนาดถ้าหูอีมาเจ้าเจ้าแล้วนี่
เนี่ยมัน อันนี้มันรอบสอง
ถ้ามามันจะมันนั่นน่ะ
อืม แล้วก็เลยอามีหน้าที่แบกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม แบบ
นักก็
เออมันน้อยไม่ดีมันนัก
กี่กิโลนี่
ประมาณสักสิบปกิโลซาวนั่นก็ฮะยี่สิบกิโล
โอ้สบายนะปิกไปบ้านนี่รับเลยเนาะคือนี่คือนี่เมียบัดจี้แล้วเนาะ
ไม่ใช่
เฮ้ยบรรลุเหรอ <laughs> จี้แล้วบรรลุละ
พี่มันตึงวายมันตึงวายไม่เป็นหลังตามจ้อยอะ
ปิ่นร่างต่ำมีเดียวเนาะแฟนนี่แม่กะ
บ่ใช่คนรู้จักกัน
เพิ่นรู้จักกันบ้านเนี่ยเนาะ
บ้านลงใหม่เว้ย
เปิ้นมีแผนก
เพิ่นมีบ้านลงใหม่อยู่บ้าน
อ๋อเปิ้นมีแผนกแต่ละอย่างคัดกันไป
เจ้าเจ้าแผนกไผแผนกมันนะกะ
ครับ แล้วแม่เขาคาดนี่เปิ้นฮื้อแต่ใดอะ
ก็เหมือนเดียวกันนะกะค่ะเก็บก็เหมือนเดียวกันคาดก็เหมือนเดียวกันสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
คนเก็บมันก็สองร้อยห้าสิบก็จ่ายบ่ได้วันสี่ร้อยเจ้า
วันกะ เพิ่นคิดคือวันสองร้อยห้าสิบโอ้กี้บ่ว่างกันเลยเนาะ
บ่ว่าง
นี่ผมว่าสมัครเป็นลูกจ้างได้ก่อนเนี่ย
มาแล้ววันพุธก็มาแล้ว
เออ
เอาหมวกลงมาให้ตัวเอง
เอาหมวกลงมาตัวเนาะ
หมวกลงหมวกลงมาตัวเอง
วันนี้กินข้าวแรงได้กอ
อ๋อได้ได้
ปอจื้อปอหยัง
พ่อแดง
โกแดง
แดงพ่อแดงกันตีเนี่ย
ปอปอแดง ปอแดงน้ำกุน
กันตี
กันตรี
เนี่ย
วันนี้เป็นปอเล่งเลยกันนี่
น่าจะเออนิดหน่อยนะกะ
วันนี้ได้กี่กิโลครับถึงหมดเนี่ย
ประมาณมันสามไฮเนาะ
ครับ
สามไฮภาษีทุกปีนี่ก็สิบสิบห้าสิบห้าตันอืม
สิบห้า ครับ วันนี้ได้กี่หมื่น
เนาะ
กี่แสนกันเนาะ
เออมันกิโลมันก็ว่าสิบห้าตันก็มันก็ตกกิโลละ 11 บาท
สิบเอ็ดบาท
อืม
ตันละ โอ้ ถ้าเป็นตันก็แสนปลายแล้วกันเนาะ
เออมันใจใจ
แม่นเนาะปะเนาะ
มันใจสิบนะฮะเดี๋ยวกันเนาะ
ปันกิโลอ่ะ
เออหมื่นหมื่นหมื่น
ปันกิโลคูณสิบ
หมื่นประมาณหมื่นห้ากว่า
หมื่นห้าเนาะ
เออสิบห้าตันเลย
ถ้าปันนี่ตันหนึ่งหมื่นห้าแล้วเนาะ
อืมพันหมื่นเอ็ด
เอามัน ครับ
พันหมื่นเอ็ด
แล้วตอนนี้ได้กี่ตัน
เนี่ยประมาณสิบห้า
สิบห้าหมื่นเอ็กก็แสนปลายละเกือบสองแสน
อืม อืม อืมอันนั้นมันอันนั้นมันจะได้อืมพันสิบห้าตันเนาะกิโลละ
รวยแล้วครับ ครับ
11 บาทเนาะ
อ๋อ
ปีกูปีนี้มันได้สิบห้าตัน
สิบห้าตัน
อ่า
ปีนี้ก็ได้สิบห้าตันกันเนาะ
ก็คิดว่าอะไรนะ
ครับ
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้สบายสบายเลยอะ
อ่า
อ๋อ ปีหนึ่งก็จะได้เก็บข้างหนึ่งเนาะปอเนาะ
เออปีหนึ่งข้างหนึ่ง
ปีหน้าก็ปลูกใหม่
คุณนายบอกเอาเขาออกแล้วก็ปลูกข้างใหม่
ราคามันขึ้นขึ้นลงลงกับปะ
ปีนี้หูซักลดไปสาวตังค์
สาวตัง
อ่า
ดีนะรถแบบนักเนาะ
อ่าอ่าลดไป
แล้วปอก็ไปจ้างคนเก็บคนเก็บคนไถเนาะ
เออเออ
อ๋อ
หมูตีเอามือลุงแขกก็มีหมูตีจ้างก็มี
กะ ครับ
ส่วนมากก็จ้างเป็นสองส่วน
จ้างเป็นสองโซน
เออที่เอาแขกลงแขกกันนี่ส่วนหนึ่ง
ครับ เนาะ
อืม
ถ้าถึงเวลาเปิ่นเก็บปอก็ไปช่วยเปิ่น
เออไปต่อมือมัน
อ๋อมีกันเข้าเหมือนกันเหมือนกับเข้ากันเนาะ
อืม เออเหมือนเขาเหมือนเขานาเหมือนเขาเขานา
อ๋อ อืม แล้วแล้วตีหนังนี่นะคือภายใน
เออแจ้งจ้างเพิ่นมากะ
อันนี้จ้าง
เออจ้างเพิ่นมาเก็บ
คนแบก แผนกแบกเก็บ
แบกก็มี แบกใส่รถก็มี
แบงค์สโลกก็มี
แบกใส่รถ
อ่า
ครับ
เออ
แล้วปอปลูกกี่ตีครับ
ทีเดียวอ่ะ
ปีเดียวนี่เนาะ
เออ มันละอ่อนมือเยอะนักละมันเท่าแล้วไอ้ว่า
อายุเท่าไหรอ่ะป่อ
หกสิบห้าละ
อ๋อแข็งแรงอยู่โหแข็งแรงอยู่
ว่า อ่า
อ๋อ
หกสิบห้าละเออ
อ๋อ วันนี้วันเดียวเสร็จเลย
รอ เออวันเดียวเสร็จเลย
ครับ
เออปลูก
ผมกล้ามาหันวิธีการเก็บมันอะลูนี่นี่
อืม อืมการปลูกมาก็ผ่านมาได้เก้าสิบวัน
ครับ
ที่ที่จะเก็บเกี่ยวให้นะเก้าสิบวันอืม
เก็บ สิบวันก่อนเนาะ
เก้าสิบห้าเก้าสิบวันก็ถึงเก้าสิบห้าวัน
เก้าสิบห้าวัน
ที่เก็บเกี่ยวนะ
อ๋อคล้ายๆประมาณสามเดือนนะปะเนาะ
เออสามเดือน
อืม
อ่าสามเดือน
มันเป็นพันธุ์อะลูพันธุ์อะไรอย่างเปล่า
อันเนี้ย
ครับ
สองสองห้าสองหนึ่งห้า
สอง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 นี่
สองสองหนึ่งห้าสอง
สองหนึ่งห้า
อืมสองหนึ่งห้า
บริษัทเปิ่นบังคับให้ใจพันธุ์นี่เนาะ
เออ
เปิ่นประกันราคาตัวเอง
เออประกันราคาตัว
บริษัทเลเนาะ
ชันเล่
อืม ดีเลย
เออ
ขอบคุณครับพ่อครับ
เออเออพอนั้นเอามาลงเขาต้องเป็นหัวจุดเลยเขาตัว
ฮะ
พอหับมาร้อยก็ไล่
อ๋อปอห้ามมาร้อยกว่าไร่
เออเออเอามาเหอะลุกไล่ปลูกไงนะ
ครับแล้วก็ปอไปกระจายกระจายเนาะ
เออ เออใช่เขาปลูกแล้วก็เก็บล้นผลผลิตออกแล้วก็ไปส่งกับเพิ่นเองอะ
อ๋อแล้วปอได้กะหัวก็
ยังบ่แล เพิ่นก็หือเป็นโลนะกะ
โลยเนาะ
เออ
โลแต่ใดอ่ะ
โลสิบตังค์ได้
สิบตังค์หมดได้ตีว่ากะกะในโควต้าของปอยนะ
เออ เอออืม เออโลสิบตังค์
ครับ
เขาได้สักสี่ห้าแสนกิโลมันก็ได้ไปตามนั้นอ่ะ
ครับอื
อืมปีนี้ก็ได้หลายแสนโลอยู่
มแล้ว ครับ ถ้าเซตจากปลูกมันอะลูเอามันอะลูขึ้นแล้วพอไว้อย่างต่อ
บางคนก็จะปลูกข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
เออบางคนก็ปลูกถั่วแระอ่าปลูกแระต่อถ้ามีน้ำนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าน้ำเป็นกอน้ำเป็นกอก็ที่จริงเขาเยอะเต็มมาเนาะ
ครับ
รอฝน
รอฝน
รอฝนถ้าฝนลงมาเมษานี่ก็เออโอเคละเออโอเคละเออ
เออเนาะครับ เดี๋ยวปออู้นี่เป็นภาษาอีนี่
ภาษาเมืองอ่ะ
เมืองเนาะ
คำเออคำยอง
กำยองเนาะ
เออเออคำยอง
ตั้งบ้านต้องหัวจ้างนี่จะเป็นยองเนาะ
ลาวลาว
ลาว
เออ
ผสมเหมือนกัน
เออไอเจ้ายองนี่มีสองหมู่บ้านปะดึงงามก็ตกหางได้
อ๋อ อ๋อมีสองหมู่บ้านนอกนั้นเป็นลาวหมด
หมู่นั้นลาวเออนั่นคนเมืองหมดเออคนเมืองหมด
ครับเออนะอันนี้เก็บตกภายในเก็บตก
เออเออจะตกอืมอืม
ภายในเก็บตก ดีเนาะพอได้พอได้เป็นห้องว่าขายผลพริก
อืม
พี่น้องชาวบ้านได้ทำได้รับจ้างตัวเนาะ
อืม เนอะเออได้ด้วยอืม
อืม
เขาก็ปลูกมันด้วยปลูกด้วยกันก็มี
ครับ ครับ เอาละครับ ขอบคุณปอนั้นนะครับ
เออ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 。